<laughs> เออ มันแค่เพียงเล็กน้อยเนี่ยแอดจำได้ว่าไม่กี่อย่างเองนะ เออสองอย่างสามอย่างมั้งที่ อ่า เคสหนึ่งใช่ไหมเคสสองก็จะตามมา เออ เห็นไหมแล้วก็มา อ่า บ่อน้ำมัน เห็นไหม แล้วอะไรอีกอ่ะ มันก็มีอยู่แค่นี้ยังน้อยมากเลยแต่เปรียบเทียบกับลุงโอ้โหยังห่างไกลกันเยอะ ลุงนี่เจอมาหมดแล้วที่เนี้ย ทั้งบ่อน้ำมันแกก็เจอนะครับ อ่าที่ที่ตรงนี้แกก็เจอมาแล้ว อันนี้ก็เจอแล้วใช่ไหมอ่านี่ก็ว่ากันไปเจอแล้ว แต่ก็ยังไม่จบนะ เออยังไม่จบ แล้วอะไรอีกอ่ะ เออ หลายอย่างแล้วที่บ้านอีก แกก็เจอ และอันนี้ก็ต้องเจออีก เอฟ ซี นะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงนะอีกเยอะ <laughs> มันมันเป็นอัตราส่วนมันยังไม่ถึงครึ่งเลย ประมาณ เศษหนึ่งส่วนสิบมั้ง เอฟ ซี เอสว่านะเศษหนึ่งส่วนสิบ อ่ามันยังมีอีกเยอะ เดี๋ยวค่อยเจอค่อยไล่ไปแอดว่าค่อยไล่ไปเดี๋ยวก็มาไปเรื่อยๆ เพราะที่นี่เขายังเคลียร์ไม่จบเลยสักอย่างนึงยังคาราคาซังอยู่ เนอะ ใช่ ก็หลายคนก็ดูเสร็จสังเกตเอาเห็นไหมดูเอาแล้วกัน ไม่ต้องไปดูใครมาก ออกจากลุงไปแล้วไปเล่นงานลุงที่หลังอะด่าลุงมั่งแซะมั่งหาเรื่องหาราวให้ลุงมั่งอะไรเนี่ย ตัวเองก็ได้รับผลกระทบไป เออถ้าตราบใดยังลอดโลดแล่นอยู่ใน วงจรตรงนี้นะก็จะอยู่อย่างเงี้ย เออก็จะโดนไป คุณไม่ซื่อสัตย์คุณคุณไม่มีจิตใจที่ อ่าตอบแทนบุญคุณเนี่ย ถูกไหม เขาให้คุณไปเขาเชื่อไว้เนื้อเชื่อใจแต่คุณทำลายจิตใจทำลายน้ำใจเขา มันก็จะได้รับผลตรงนั้นเห็นไหมคนหลายๆคนที่ออกไปก็จะเจอกันแบบเดียวกัน แบบเดียวกันเลยเป๊ะๆเลย เออคุณเล่นงานเขาเขาก็เล่นงานคุณ เออคุณไปยัดเยียดข้อหายัดเยียดให้เขาคุณก็ได้ข้อหาได้คดงคดีไปเห็นไหมก็จะเป็นอย่างนั้น นี่คือผลกรรมที่เขาทำเอาไว้ มันมองเห็นภายในชาตินี้ ไม่ต้องรอให้ตุย ไม่ต้องรอนะครับเอาชาตินี้เลยก่อนตุยด้วย <laughs> ให้ตุยแบบทรมานเลย เอฟ ซี เอาอย่างนั้น อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ยังโอ้โหยังน้อยมากเลย อย่าคิดว่าเขาจะหนีพ้นนะ ไม่พ้นหรอก คุณไปอยู่ตรงไหนก็ได้เห็นไหม ดูอย่างลุงตอนแรกลุงก็คิดว่าแกแกไปอยู่ที่นู่นแล้วแกจะ แคล้วคลาดแล้วก็ปลอดภัยที่ไหนได้มันตามไปเล่นงานอีก เออ แล้วก็อย่าได้คิดว่าจะไปอยู่ตรงนี้คิดว่าจะไปพ้นเหรอถามว่าจุไปอยู่แล้วเนี่ยอยู่ในสิ่งที่ถูกต้องแล้วเนี่ยคิดว่ามันจะไม่มีความผิดเหรอเดี๋ยวมันก็มีมา <laughs> ความผิดเดี๋ยวมันก็มีมาเอง เออ ซึ่งไม่เกี่ยวกับสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ถูกต้องก็ไม่เกี่ยว เออ มันจะไปในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง อันไหนที่คุณทำผิด มันก็จะไปตรงนั้นแหละ เออ แล้ว แล้วส่วนมากก็ผิดพลาดกันง่ายด้วยเพราะอะไร ควบคุมตัวเองไม่ได้หนึ่งละ เออ ไม่สามารถจะควบคุม อ่า จิตใจตัวเองได้ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ คุณก็เข้าทาง บอกสั้นๆเลยเข้าทางแน่นอน เออ คือมันอาจจะไม่หนักหนานะ แต่มันยิบย่อย อ่า ยิบย่อย เดี๋ยวโดนอันนี้โดนนี้แบบ แบบหยุมหยิมอ่ะ เออ โดนแบบอันนี้บ้าง อันนู้นบ้างเงี้ย หยุมหยิมไป แต่ถามว่าเยอะๆมันก็รวมๆกันแล้วมันก็เยอะ มันก็มีแต่เรื่องเสียเงินนะ เอฟ ซี เสียเวลาเสียเงิน คือไม่ต้องไปทำมาหากินอะไรอ่ะ ตอนนี้เขาก็ไม่ได้คิดจะทำมาหากินอย่างอื่นแล้วล่ะ เออ เขาก็จะอยู่กับ เอฟ ซี นี่แหละ อยู่กันตรงนั้นเลย แล้วก็สร้างประเด็น เอ่อ หน้าที่เขาต้องสร้างประเด็น ถ้า ถ้าเขาไม่สร้างใช่ไหม เดี๋ยวแม่เขาก็สร้างให้ แม่เขาเน้นเขาหนักอยู่แล้วเรื่องสร้างประเด็นน่ะ มัน มันเข้าในเส้นเลือด มันอยู่ในสายเลือด เรื่องสร้างให้ปั่นให้มันมีประเด็นเนี่ย เขาชอบ อันนี้มันเป็นงานของเขาที่เขาชำนาญมาก เรื่องการปั่นให้มีประเด็นน่ะ เพราะเขาทำทุกวันไง <laughs> นะ เหมือนช่างอ่ะ เออ ช่างอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันเขาถนัดอยู่อย่างเดียวเนี่ย เขาก็จะเก่ง เออ จะคล่อง เออ เหมือนเขานี่แหละ ถ้าเขาจะด่านปั่นใคร เขาจะด่าใคร เขาจะนะ มันไปเป็นอาชีพไง นี่เขาด่าอาชีพนะ จะบอกไว้เลย แม่เขานี่เขาด่าอาชีพ ไม่รู้ว่า มึงจะมีเรื่องกับกูหรือเปล่า กูไม่สน แต่ว่ากูเห็นกูไม่พอใจกูด่าเลย <laughs> ไม่ผิดกับใครทั้งนั้นแหละ แต่เขาไม่พอใจไง เออ แม่ แม่นอกไส้เขาบอกเขาไม่พอใจ เออ มึงจะไปผิดหรือไม่ผิดหรือยังไงก็ไม่เกี่ยวทางอื่น แต่สำหรับเขาในสายตาเขาเนี่ยขัดขวางไปหมดเลย แต่ถามว่าคนในประเทศเยอะแยะไหม ผิดเยอะแยะไหม เยอะ แต่เขาก็ไม่สน เขาไม่ค่อยสนเท่าไหร่ เน้น เน้น เน้นที่ตรงนู้นอย่างเดียว ตรงนู้นกับที่นี่ สี่กอเนี่ย ก็เท่านั้น เรื่อง เรื่องสร้างประเด็นไม่ใช่ปัญหานะ นะ ก็บอกแล้วไง คนเราถ้าไปหาเรื่องเนี่ย มันก็ได้เรื่องกลับมา มันเป็นเรื่องปกติ เอฟ ซี เออ ถ้าคุณไปหาปลาใช่ไหม มันก็ได้ปลากลับมา เอาแห เอาแห เอาตะข่ายไปเนี่ย คุณได้ปลามาแน่นอน ถึงมันจะมีน้อย แต่คุณก็ต้องได้ เออ ได้น้อยได้มากเท่านั้นเอง คุณไปหาปลาคุณได้ได้ปลาแน่นอน คุณไปหาเงินคุณก็ได้เงิน มันแน่ๆอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณไปหาเรื่องอ่ะ ก็ได้เรื่องกลับมาไง <laughs> มันไม่ยากเลย เออ คุณไปด่าเขาเหรอ เขาก็ด่าคุณกลับมา เออ เขาจะปล่อยไหมล่ะ เขาก็ไม่ปล่อย คุณไปด่าเขาอย่างเงี้ยเขาก็ต้องด่ากลับมันเป็นเรื่องปกติไง มันชัดเจนอยู่แล้ว ทำอะไรก็ได้อย่างนั้น มาบอกตรงนะครับทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเออคุณไปหาเรื่องหาราวเขา เออ แล้วคุณไปเล่นงานเขาแล้วเขาได้รับผลกระทบ นะ เออได้รับทุกขเวทนา อ่า ต้องพลัดพรากแตกแยกกับครอบครัว คุณก็จะได้สิ่งนั้น และปัจจุบันคุณก็ได้สิ่งนั้นไปแล้วด้วย เออคุณพยายามจะพลัดพรากคุณพยายามจะแตกแยก อ่าครอบครัวเขา คุณก็ได้สิทธินั้น นะได้สิ่งนั้น ได้สิทธิ์เลยล่ะได้สิทธิ์นั้น ต่อไปตลอดเลย <laughs> เอาจริงๆ คุณทำอะไรไว้ก็ได้แต่สิ่งนั้นใช่ไหม เออมัน กรรมมันบ่งชี้ถึงการกระทำอยู่แล้วว่าคุณกระทำสิ่งไหนไว้มันก็ทำตามนั้นเลย เออคุณ เล่นงานเขาไม่ให้เขาอยู่ด้วยกันเนี่ย เออ แล้วคุณก็ต้องแตกแยกกับครอบครัวเขาเนี้ยไกลขึ้นไปอีก ถามว่า คุณไปอยู่แบบนั้นโดดเดี่ยวไหมโดดเดี่ยวดิ เออห่างไกลกับญาติสนิทมิตรสหายอยู่แล้วตามหลักก็ไม่อยู่ติดกันเขาก็ไม่คุยกันอยู่แล้วคุณไปอยู่อย่างนั้นเนี่ยสบายใจ เออ คุณสบายใจต่อเมื่อคุณไม่ได้เป็นอะไรแต่วันใดวันหนึ่งถ้าคุณเจ็บป่วยไข้ถามหน่อย คุณก็ไม่ต้องไปคอรอใครหรอก ต้องช่วยเหลือกระเสือกกระสนด้วยตัวเองก็ต้องไป อ่าถูกไหมก็ต้องไป สวัสดีครับผมนะครับ ชาลีนะครับสวัสดีครับผมสบายดีเนาะ เออสุดท้ายคุณก็ต้องไป <laughs> เห็นไหม เออแล้วเขารอรับน้องใหม่อยู่นะ เอฟ ซี นะเออเขารอรับน้องใหม่ เดี๋ยวเขาจะทำบุญนะครับรอรับน้องใหม่ <coughs> เออ ก็คืองานบุญเนี่ยจะมีอยู่สองงานด้วยกันนะครับ เออก็งานเนี้ยและงานที่ผ่านไปเนี่ยหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีงาน อ่างานขึ้นนะครับงานขึ้นอีกงานหนึ่ง อันนั้นแหละเขาอาจจะเชิญ แขกเหรื่อนะครับผู้นำ อ่า มาทำการอ่ารู้จักให้มากยิ่งขึ้นว่างั้นเถอะมาทำการรู้จักให้มากยิ่งขึ้น ให้เพิ่มความสนิทสนมนะครับ เอ่อ อันนี้ก็คือ เป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน ต่อไปนี่ จากมิตรเนี่ย จะผลักมิตรแล้วก็จะกลายเป็นศัตรู <laughs> เหมือนที่นี่เลย เอฟ ซี เหมือนที่นี่เลย เออผลักมิตรให้เป็นศัตรูเนี่ยเดี๋ยวเหมือนที่นี่เปียบๆเลย เดี๋ยวค่อยดูเลยอันนี้ขนาด มีความสัมพันธ์กันนะมีความผูกพันกันเพราะอะไรก็เพราะอยู่กันมาแต่เด็กแต่น้อยไม่ผูกพันก็แปลกถูกไหมเหมือนญาติอ่ะไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติเลยล่ะ แล้วญาติอยู่ที่นี่ก็มีเยอะด้วย เออ ขนาดญาติยังไม่เอา ก็ไม่ต้องไปถามว่า คนอื่นเขาจะเอาไหม แค่เขาเจอดอกเดียวเนี่ยเขาก็รับไม่ได้แล้วคนที่นู่น <coughs> เออเขาเจอวิกฤตครั้งเดียวเขาก็รับไม่ไหวแล้วอันนี้เขาเจอมาไม่รู้วิกฤตกี่ครั้งต่อกี่ครั้งเนี่ย เออ จากคนที่เคยคบหาสมาคมกันก็แยกย้ายต่อกันเห็นไหมก็โดนดอกหนึ่งก็ถอยออกโดนดอกหนึ่งก็ถอยออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมดไม่เหลือเลยตอนนี้ เกลี้ยงเลย เออ ไม่รู้ไม่รู้จะพูดไงล่ะเกลี้ยงไปหมดแล้ว ตอนนี้ไปแต่ตัว เออออกไปแต่ตัว เออแล้วมีอ่าคนที่จะตามไปนะครับ อ่า ก็ ไม่รู้จะอยู่ด้วยกันได้นานแค่ไหนตามไปก็นะ แต่อยู่ข้างในก็อยู่ลำบากเพราะอะไร เออก็จะเป็นการสร้างประเด็นเนี่ยสร้างปัญหา เอ่อได้ข่าวว่าเป็น ส่งข้อมูลด้วยมือส่งข้อมูลด้วยเนี่ยโอ้โหยิ่งหนักเลยนะ เอฟ ซี เอ่ออันเนี้ย อันเนี้ยไม่ใช่เลยขายหมู่บ้านเลยนะ <laughs> เออถ้าเป็นประเทศใหญ่ๆเขาเรียกว่าขายเอ่อขายชาติเขาว่าอย่างนั้นแต่นี่ขายหมู่บ้าน ขายคนภายในอย่างเงี้ยเอ่อส่งข้อมูลให้คนภายนอกมาเล่นอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่เลย เอฟ ซี เอ่อในเมื่อ อ่าไม่มีใครเนี่ยจะอยู่แบบโดดเดี่ยวอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ ต้องไปครับ เออต้องตามกันไปตามกันไปไม่ใช่ว่า จะไปดีกัดต่อกันก็คงไม่ใช่นะคนเราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแตกแยกกันได้ เอออาจจะไปแล้วไปแตกแยกกันข้างหน้าก็ได้ อยู่กันไม่ได้ คนเราถ้ามันเล็งเห็นผลประโยชน์มากกว่า อ่าทางด้านจิตใจหรือส่วนตัวเนี่ย คบกันเพื่อผลประโยชน์อยู่ไม่ได้นาน เดี๋ยวก็แตก เดี๋ยวก็แตกคอกัน หลายครั้งที่เราทำนายเนี่ยแล้วมันก็เป็นจริงอย่างที่ตามคำพูดเลย เอ่อถ้าอยู่แล้วมีผลประโยชน์มาข้องเกี่ยวเนี่ยยังไงก็อยู่กันไม่ได้ เพราะเขาเอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้งไง พอมันขัดผลประโยชน์ปุ๊บเนี่ย เริ่มเล็งแล้วเริ่มมองเห็นแล้วว่าเฮ้ยไอ้นี่มึงเอาเปรียบกูมากเกินไปนี่หว่า อ่าเริ่มมองเห็น พวกนี้พูดพูดง่ายๆนะพวกนี้เขาจะเห็นแก่ตัวมากที่สุดเลย คนที่เห็นผลประโยชน์ อ่าเป็นเรื่องสำคัญเนี่ย เขาจะเห็นแก่ตัว เขาจะเสียผลประโยชน์ให้ตัวเองเสียผลประโยชน์เนี่ยโอ้โหมันเป็นไปได้น้อยมากเขาจะคิดเล็กคิดน้อยคิดหยุมหยิมอ่ะ เออ ไม่ได้เลยคือ พร้อมที่จะกลายเป็นศัตรูได้เมื่อทุกเมื่อ ถ้าทำผิดพลาดเล็กๆน้อยๆนี่ เริ่มร้าวแล้ว ถ้าเป็นแก้วก็เริ่มร้าว อ่าเริ่มมองเห็นแล้วเริ่มมองเห็นรอยร้าวเลย เพราะพวกนี้จะบางบอบบางมาก สภาพจิตใจเขานี่เขาจะหวังอย่างเดียวคือผลประโยชน์ เอาให้ได้มากที่สุด อืมถ้ามีใครขัดขวางนะครับมีใครทำให้เสียผลประโยชน์เนี่ยเขาจะเกลียดมากและโกรธ หาทางเล่นงานเลยแหละ อ่ะก็นี่นะครับ เอฟ ซี เนาะก็ทักทายกันยังไงก็กดไลค์แอดด้วยนะครับผม เดี๋ยวคอยดูกันต่อไปนะครับว่า ความคืบหน้านี้จะเป็นยังไง อธิบายได้นะครับเออ แม่นอกไส้ก็ ตอนนี้กำลังดูอยู่นะครับว่า ลูกเขาจะไปแบบไหนยังไง อ่ะก็ว่ากันไปเนาะ เอฟ ซี เนาะ อ่ะก็ได้เวลาแล้วนะครับ เอฟ ซี เนาะก็ได้ชั่วโมงแล้วนะครับขอขอบคุณ เอฟ ซี ท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ อ่าไลฟ์นี้ต้องขอตัวลงก่อนเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกคนด้วย